สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 12 มิถุนายนก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 12 มิถุนายนเลข 5 ตัวออก 02214 02 214 เลข 3 ตัวบนออก 214 214 เลข 2 ตัวบนออก 14 14 14 เลข 2 ตัวล่างออก 87 87 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 12 มิถุนายนเลข 5 ตัวออก 02214 02 214 เลข 3 ตัวบนออก 214 214 เลข 2 ตัวบนออก 14 14 14 เลข 2 ตัวล่างออก 87 87 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 12 มิถุนายนเลข 5 ตัวออก 02214 02 214 เลข 3 ตัวบนออก 214 214